พ่อมดแห่งออส ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีสาวน้อยชื่อโดโรธี เธอมีลูกหมาน่ารักชื่อโตโต้ ในขณะที่โดโรธีและโตโต้เล่นที่สวน เธอเห็นพายุขนาดใหญ่พัดมา จึงรีบอุ้มโตโต้เข้าไปในบ้าน และอยู่ในนั้นด้วยความกลัวทั้งคืน บ้านของเธอถูกพายุพัดไปยังดินแดนอันไกลโพ้น เมื่อพายุหยุดลง โดโรธีจึงเปิดประตูบ้านออกมา
ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย มีแต่คนตัวเล็กๆ แต่งตัวสวยงามเต็มไปหมดเลย นี่คือดินแดนแห่งมันสกิน เธอหันไปดูสิว่าเธอได้ช่วยพวกเราไว้
ผู้หญิงคนนั้นชี้ไปที่บ้านของโดโรธีที่กำลังทับแม่มดคนหนึ่งอยู่ และมีขายื่นออกมาพร้อมกับรองเท้า โดโรธีรู้สึกตกใจจึงรีบขอโทษพวกเขา
ไม่ต้องขอโทษหรอก ผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นแม่มด เธอได้ปลดปล่อยพวกเราให้เป็นอิสระจากแม่มดใจร้าย
ชาวเมืองมันชกินจึงให้รองเท้าเวทมนต์แม่มดกับเธอ พร้อมสวมให้โดโรธีทันทีเป็นการตอบแทนโดโรธีขอให้ชาวเมืองมันชกินช่วยบอกทางกลับบ้านให้เธอ แต่ไม่มีใครรู้ จึงบอกให้โดโรธีเดินทางไปหาพ่อมดแห่งออส เพราะเขาต้องช่วยเธอได้แน่นอน โดโรธี เธอเห็นถนนอิฐเหลืองที่ทอดยาวนั่นไหม เพียงแค่เธอเดินตามถนนเส้นนี้ เธอก็จะพบกับพ่อมดแห่งออส โดโรธีเดินไปจนเธอได้ยินเสียงทักทายจากหุ่นไล่กาที่ขอตามเธอไปด้วย
ฉันพูดได้นะ ฉันทำอะไรได้หลายอย่างเลย ฉันถูกสาปไว้ ฉันไม่อยากอยู่นิ่งๆแบบเนี้ย ขอฉันไปพบพ่อมดแห่งออสกับเธอด้วยนะ
ในระหว่างทางโดโรธีเจอกับมนุษย์กระป๋องที่ถูกสาปให้อยู่แต่ในกระป๋อง และสิงโตที่ถูกสาปให้ขี้กลัว ทั้งหมดจึงขอติดตามโดโรธีไปหาพ่อมดแห่งออสด้วย เมื่อทั้งหมดเดินทางมาถึงเมืองมรกตที่พ่อมดแห่งออสอยู่ จึงเล่าทุกอย่างให้พ่อมดแห่งออสฟัง
ได้ ฉันจะให้คำขอของพวกเธอเป็นจริง แต่เธอต้องทำอะไรให้ฉันเช่นกัน ฉันรู้ว่าเธอ โดโรธี เธอฆ่าแม่มดได้ ฉันอยากให้เธอกำจัดแม่มดน้องฝาแฝดอีกตนที่คอยเที่ยวสาปคนอื่นไปทั่ว
โดโรธีพยายามอธิบายว่าเธอไม่ได้ฆ่าแม่มด แต่เป็นอุบัติเหตุ แต่ก็ต้องจำใจไปเพื่อจะได้ช่วยทุกคน พ่อมดแห่งออสบอกทางไปหาแม่มดกับโดโรธี พร้อมกระซิบบอกความลับบางอย่างของแม่มดให้โดโรธี จนมาถึงที่อยู่ของแม่มดที่อย่างรู้ว่าโดโรธีจะมา
น้อย เจ้าเด็กคนนั้นนี่เองที่ฆ่าพี่ของข้า แถมยังใส่รองเท้าเวทมนต์พี่ของข้ามาด้วย
แม่มดพูดพร้อมกับสั่งให้ฝูงหมาป่าไปจับโดโรธีมา โดโรธีและเพื่อนๆไม่ทันตั้งตัวจึงโดนจับ แม่มดพยายามถอดรองเท้าเวทมนต์ของโดโรธี แต่ถอดเท่าไหร่ก็ไม่ออก
เอามานี่ ทำไมมันถอดยากอย่างนี้นะ
แม่มดขังเพื่อนของโดโรธีทั้งหมดและบังคับให้โดโรธีเข้าไปตักน้ำใส่หม้อใบใหญ่ตั้งไฟเพื่อหวังต้มฆ่าพวกเพื่อนของโดโรธีทั้งหมด
เราจะทำยังไงดีเนี่ย
ในระหว่างเดินโดโรธีลื่นสะดุดน้ำที่ล้นออกมาจนรองเท้าลื่นหลุดแม่มดจึงขโมยรองเท้าไปได้ข้างหนึ่ง และคิดว่าโดโรธีน่าจะไม่มีเวทมนต์แล้วจึงกำลังจะคว้าโดโรธีโยนเข้าไปในหม้อทันใดนั้นโดโรธีก็นึกถึงสิ่งที่พ่อมดแห่งออสกระซิบเธอรีบยกถังน้ำสาดแม่มด แม่มดดิ้นทุรนทุรายและค่อยๆหายไป
โอ๊ยช่วยฉันด้วย
หลังจากแม่มดฝาแฝดหายไปแล้วเพื่อนๆของโดโรธีก็พ้นจากคำสาปทุกคนดีใจและทุกคนนำข่าวไปบอกพ่อมดแห่งออส พ่อมดจึงบอกว่ารองเท้าที่โดโรธีใส่เป็นรองเท้าวิเศษ หลังจากแม่มดตายแล้วจะนำพาเธอกลับไปที่ไหนก็ได้ โดโรธีดีใจจึงได้อธิษฐานและได้กลับบ้านของเธอกับเจ้าโตโต้อีกครั้ง